สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูสวนพฤกษชาติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ อันนี้เป็นเอ่อเรือนกระจกพืชกินแมลงค่ะ ลองดูนะคะ สำหรับท่านที่ปลูกต้นไม้อยู่ก็ น่าจะชอบ ที่นี่เลยอะค่ะ เยอะมาก วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูไล่ไปตามเรือนกระจกหลายๆหลังนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเยอะมากเลย จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ค่ะ เผื่อเอาไปเป็นไอเดียนะคะ เพื่อนๆมีกรุ๊ปทัวร์มาแล้วนะคะ มหัศจรรย์พืชกินแมลง เนี่ยค่ะ เราจะเดินไวนิดนึง จะได้ไม่มีเสียงของผู้อื่นเข้ามานะคะ ลองดูนะคะ อันนี้จะเป็นพืชที่กินแมลงหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ
มันไม่กินจริงๆอ่ะ
หม้อข้าวหม้อแกงลิง
ต้นมดอะไรใหญ่ขนาดนั้น
ค่ะ ถ้ามีกรุ๊ปทัวร์มาก็จะเสียงดังประมาณนี้นะคะ
ก็มันกิน
งั้นเราไปดูเรือนอื่นกันดีกว่าค่ะ
หม้อข้าวหม้อแกงไงอยากถ่ายรูปถ่ายรูป